Through my brain, through my brain. Now I gotta say, now I gotta say, through my brain, I gotta say, through my brain.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Kanzai Official Thailand ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับลูกปลาคันไซอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ลูกปลาก็ได้รับคำถามจากเพื่อนๆมากมายมาหลังไมค์เลยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คันไซเคลือบแก้วนาโนซิลิก้าแท้สูตรญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งถามเกี่ยวกับว่าคันไซของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ขนาดนะคะ ซึ่งลูกปลาก็จะขอตอบตรงนี้เลยว่ามีทั้งหมด 3 ขนาดนั่นเองค่ะ
Boy, I'm so into you. No, I can't break away. It's letting loose like a tidal wave. I got this feeling for you.
ค่ะสำหรับขนาดที่ 1 นะคะก็คือคันไซขนาด 50 มิลนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการที่จะเคลือบรถยนต์ของตัวคุณเองเพียง 1 คันเท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือขนาดที่ 2 ค่ะ คันไซขนาด 100 มิลนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเคลือบรถยนต์ของตัวเอง และก็รถอื่นๆภายในบ้านค่ะ ที่สำคัญนะคะ ปริมาณเพิ่มขึ้น 1 เท่าตัว และราคาก็ถูกลงกว่าอีกด้วยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือคันไซขนาดสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นคันไซขนาด 250 มิลค่ะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ประกอบธุรกิจ Car Detailing ค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ต้องการผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วคุณภาพไปใช้ในธุรกิจก็ต้องนี่เลยค่ะ คันไซขนาด 250 มิลนะคะ รับรองว่าคุ้มสุดๆแน่นอนเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคันไซทั้ง 3 ขนาดของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.kanzaicoat.com ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆยังสามารถสั่งซื้อได้ทาง 3 ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ เป็นไงล่ะติดตามลูกปลาและคันไซก็มีสาระดีๆ สิ่งดีๆมาฝากอย่างนี้แหละนะคะ อย่าลืมกันนะคะ คันไซเคลือบแก้วง่ายๆ ที่คุณเองก็ทำได้นะคะ
I gotta say, I gotta say, I gotta say, I feel you. I got this feeling for you, and you know it won't change.